อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้มาที่จังหวัดกาญจนบุรี ตรงนี้วิวแม่น้ำแควน้อย เขาอยู่ในโรงแรมมองดูแคว และร้านเขาชื่อว่าคาเฟ่ดูแคว อร่อยทุกจานบรรยากาศเลิศมาก เรามาคุยกับคุณวรนุชสิทธิ์ครองวงผู้จัดการร้าน สวัสดีจ้าคุณนุช
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ร้านคาเฟ่ดูแควของเรา มันมีความหลากหลายทั้งพิซซ่าสปาเกตตี้ pork chop ต้องฟังคุณนุชแล้วค่ะ
ร้านของเรานะคะ ตั้งอยู่ในมองดูแควรีสอร์ทบรรยากาศเน้นธรรมชาติเป็นหลัก มีทั้งต้นไม้ใหญ่ ไม้มงคล ไม้ดอกหอม อีกทั้งยังติดแม่น้ำแควน้อยค่ะ อาหารนะคะของเราจะเป็นฟิวชั่นสไตล์คาเฟ่
ไปอันดับแรกเลยเพราะก็เป็นฟิวชั่น
สลัดแซลมอนนะคะ น้ำสลัดแบบญี่ปุ่น ทานคู่กับผักสลัดสดๆ ปลาแซลมอนก็จะบ่มสมุนไพรเพื่อให้มีความสดและมีรสชาติที่อร่อยคงเดิมค่ะ
นี่เลยแซลมอนนี้เขาใช้วิธีการบ่มไปพิซซ่าทรัฟเฟิล
เอกลักษณ์ของพิซซ่าถาดนี้คือซอสทัฟเฟิลและแป้งพิซซ่าสไตล์โฮมเมดค่ะ creamy หอมนุ่ม
ทานแล้วต้องถูกใจแน่นอนกลิ่นอโรมาของทรัฟเฟิลนี่ออกมาเลย ไปเมนูต่อ
สปาเกตตี้ผัดฉ่าปลาคัง ใช้ปลาแม่น้ำที่ซื้อจากชาวบ้าน หอมกลิ่นเครื่องเทศและสมุนไพรไทยคลุกเคล้าด้วยซอสสูตรพิเศษของทางร้านกับเส้นสปาเกตตี้ที่มีความเหนียวนุ่มและเนื้อปลาคังทอดชิ้นโตๆเนื้อแน่นๆได้รสชาติความหวานจากเนื้อปลาค่ะ
ค่ะ เสร็จปั๊บ pork chop สเต็กเลยจ้า
ใช้เนื้อสันนอกติดกระดูกผสมมันเล็กน้อย ผ่านกรรมวิธีหมักสูตรทางร้านพร้อมเครื่องเคียงอีกหลายอย่าง ทานคู่กับซอสเกวี่ที่เป็นสูตรเฉพาะของทางร้าน เพื่อให้รสชาติที่กลมกล่อมมากขึ้นค่ะ
นุ่มมากครบทุกชนิดเลยนะคะผักเคียงไปไทยๆกันบ้างดีกว่า
ข้าวมันกุ้งแกะนะคะ วัตถุดิบหลักคือกุ้งแม่น้ำตัวโตที่มีความสดใหม่ เนื้อต้องแน่น เสิร์ฟมาพร้อมกับซอสมันกุ้งแบบเข้มข้น
ข้างในแบบเนื้อยังแน่นและอร่อยไปกับน้ำปลาพริกเลิศค่ะ
เนื่องจากร้านเราเป็นสไตล์คาเฟ่เราก็จะมีในเรื่องของเครื่องดื่มที่หลากหลาย
ค่ะ
เราขอนำเสนอเอสเย็นดูแควมีรสชาติที่เข้มข้น เมนูต่อไปนะคะเป็นมัทฉะคาวดี้ค่ะ น้ำมะพร้าวสด ผสมผสานกับโฟมมัทฉะทำให้ได้รสชาติที่กลมกล่อมค่ะ
ร้านเปิดกี่โมงจ๊ะ
ร้านเราเปิดทุกวันนะคะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8 โมงถึง 5 โมงเย็นค่ะวันเสาร์และวันอาทิตย์เปิดตั้งแต่
ค่ะ
8 โมงถึง 6 โมงเย็นค่ะ
ค่ะ
ร้านเรารับบริการจัดเลี้ยงนะคะ รองรับลูกค้าได้ 100 ถึง 120 ท่านค่ะ
เขามีโรงแรมที่นี่ด้วยบรรยากาศดีอาหารเลิศไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มเบเกอรี่ pastry และอาหารลีการันตีให้คาเฟ่ดูแควกาญจนบุรีอำเภอเมืองเป็นอร่อยเลิศ
เลิศ
เชิญมาได้ที่ร้านคาเฟ่ดูแควตั้งอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีอำเภอเมืองติดกับแม่น้ำแควน้อยร้านอยู่ภายในโรงแรมมองดูแคว และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้านคาเฟ่ดูแควคือเมนูนี้เลยครับ
ติดตามข้อมูลดีๆ โปรโมชั่นเลิศเลิศทั้งนั้น add ไลน์เลยนะคะ อร่อยเลิศคุณหรีดนะคะ จะได้มีร้านในดวงใจ แวะมาที่กาญจนบุรีต้องแวะที่คาเฟ่ดูแควอร่อยเลิศ